นี่ครับ มาดักปลาไว้ครับผม นี่ก็ตอนค่ำนะครับ เมฆกลุ่มนี้นะครับบังดวงอาทิตย์อยู่ครับ จะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าผมถอดนี่ก่อน ก็ระบายไปเรื่อยๆครับ ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ได้ตัดนะครับ ปากท่อนะครับ ลงมาสู่อ่างเก็บน้ำนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม รู้สึกสบายๆครับ บรรยากาศครับ นี่ครับเมฆกลุ่มนี้นะครับผม ก็จะสวยนะครับผม นี่ครับ เริ่มจากทางทิศตะวันออกนะครับ มาทางทิศตะวันตกนะครับผม บรรยากาศอ่างเก็บน้ำครับ อีกไม่กี่เดือนก็ลงกระทอยกันแล้วครับ เขานะครับ ด้านโน้นครับ ที่เป็นหลังคาแดงๆนะครับผม กระท่อมของผมครับ บรรยากาศนะครับผม ทางเข้าทุ่งนานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นป่าข้าวครับ ด้านนี้ก็จะเป็นก้อนเมฆฝนนะครับผม ทิศตะวันตกนะครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ทิศตะวันออกครับ คลิปหน้าจะลงให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับผม